พึ่งอาหารมาแล้วออกไปเอาดิ ผมสั่งผมเป็นคนจ่ายถ้าอยากหากินอย่างอื่นก็ไปซื้อเองดิ
ค่ะ ขอโทษ
ทุกวันนี้ผมดูแลคุณอ่ะมันก็มากพอแล้วถ้าชีวิตคุณไม่มีผมอ่ะมันก็ไร้ค่า พึ่งอาหารมาแล้วออกไปเอาดิ แล้วมีเงินเหรอจะออกไปเอาของอ่ะ
จะมีได้ไงล่ะ ก็กันไม่เคยให้พึ่งถึงเงินเลยนี่
เงินอยู่ในลิ้นชักไงรีบไปเอาคนส่งของรอนานแล้วน่ะ จะเอากี่บาท
ไม่รู้ว่าค่าอาหารกี่บาท ก็เลยจะเอาแบงค์พันไปอ่ะ
ค่าอาหารอ่ะร้อยหกสิบที่เหลือเอามาทอนฉันด้วยอย่าให้ขาดสักบาท
กัน ทำไมกินแต่อาหารเดิมๆอ่ะ ไม่เบื่อเหรอ
ไม่เบื่อทำไมอ่ะเพิ่งเบื่อเหรอ
แต่ว่าเรากินข้าวหมูแดงซ้ำๆมาหลายวันแล้วนะคะ
และทำไมผมสั่งผมเป็นคนจ่ายถ้าอยากหากินอย่างอื่นก็ไปซื้อเองดิ
เราเพิ่งจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อกินล่ะ ทุกวันนี้กันไม่ให้เงินพึ่งเลยนะ
เออก็รู้นี่หาให้กินอ่ะก็ดีแค่ไหนละเรื่องมากอยู่ได้นึกถึงคนที่เขาไม่มีกินดิ
ค่ะ ขอโทษ
คนกำลังจะกินข้าวอารมณ์เสีย
จริงเหรอนุกธีมขาวชมพูเนาะ โอเค เอาไว้เจอกันจ้ะ กัน พาพึ่งไปซื้อชุดหน่อยสิ อาทิตย์หน้านุกจะแต่งงานน่ะ
เสื้อผ้าเขาเต็มตู้แล้วไม่ใช่หรอไปหาดูดิจะซื้อใหม่ทำไมอ่ะ
แต่ว่างานแต่งนุกมีธีมอ่ะ ต้องใส่สีขาวกับชมพู พึ่งไม่มีชุดสีนั้นนะดิ
แล้วจะใส่ให้มันตรงธีมทำไมไร้สาระถ้าไม่มีชุดอ่ะก็ไม่ต้องไป
งั้นไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าขอเงินใส่ซองให้เพื่อนได้ไหมอ่ะสักสองพัน
สองพันเลยเหรอเยอะไปปะสิ้นเปลืองว่ะ
แต่ว่าตอนที่นุกมางานแต่งเราอ่ะนุกใส่ให้เราตั้งห้าพันเลยนะ
แล้วยังไงอ่ะถ้าจะไปอ่ะก็ให้แค่พันเดียวแต่ถ้าไม่ไปก็ให้ได้สองพัน
งั้นพึ่งเอาพันเดียวก็ได้ค่ะแต่ขอไปงานนะ
ได้งั้นผมไปด้วย
นุกฉันขอโทษนะที่ไม่ได้ไปอ่ะพอดีว่าฉันไม่สบายเดี๋ยวฉันโอนเงินไปให้นะ โอนเงินไปก็ได้วะ สองพันคงไม่น่าเกลียดหรอกไม่ได้ใส่ธีมแล้วก็ไปกันสองคนด้วยใส่พันเดียวน่าเกลียดตายเลย มีงานอะไรให้ทำบ้างเนี่ย เผื่อจะได้มาทำว่างๆ
ทำอะไรอยู่เนี่ยกับข้าวทำหรือยังมัวแต่เล่นโทรศัพท์
เพิ่งกำลังหางานอยู่อ่ะเออการการซื้อโน้ตบุ๊กให้พึ่งสักเครื่องสิ
หางานหาทำไมทุกวันนี้เงินไม่พอใช้หรอ
ก็นั่นมันเงินกันนี่พึ่งก็อยากมีเงินไว้ซื้อของใช้ส่วนตัว
จะซื้ออะไรของที่จำเป็นอ่ะมันก็มีอยู่แล้วนี่
แต่ว่าของมันก็เป็นของกันไง นี่กันจะไม่ให้พึ่งมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างเลยเหรอ
แล้วตัวคนเดียวแบบพึ่งอ่ะจะมีอะไรกันก็ดูแลอยู่แล้วนี่ไง งานก็ไม่ต้องทำบ้านก็มีให้อยู่ข้าวก็มีให้กินชีวิตโคตรจะสบายเลยแล้วจะต้องการอะไรอีก
อิสระไง
<laughs> อิสระเหรอพูดจาปัญญาอ่อนทุกวันนี้ก็ไม่จับขังใส่กรงเปล่าวะ
แต่ว่าพึ่งก็อยากออกไปใช้ชีวิตบ้างนะกันทุกวันนี้กันให้พึ่งอยู่บ้านอย่างเดียวเลยอะ
ทำไมแล้วจะออกไปไหนคิดจะมีชู้เหรอ
ช่างมันเถอะตามนั้นแหละเดี๋ยวไปเตรียมข้าวให้
นอนอยู่ได้ทำไมไม่ไปเตรียมอาหารให้กัน
วันนี้พึ่งไม่ค่อยสบายอ่ะการพาพึ่งไปหาหมอหน่อยได้ไหม
อะไรปล่อยให้ป่วยได้ไงไม่ได้ออกไปตากแดดตากฝนไม่ใช่หรอ
ก็การเปิดแอร์ซะหนาวเลยนี่
ก็ช่วงนี้มันร้อนอ่ะพึ่งหนาวก็ห่มผ้าห่มไปสิ ตัวก็ไม่ได้ร้อนนี่กินข้าวกินยาเดี๋ยวก็หาย
เงินการเตรียมยาให้หน่อยนะเตรียมข้าวให้ด้วย
โอ้ยจะสำออยอะไรขนาดนั้นลุกไม่ได้ยังไง เออเดี๋ยวสั่งข้าวไว้ให้แล้วออกไปเอาเองแล้วกัน การไปทำงานละ พึ่งทำไมไม่ไปรับอาหารเขามารอตั้งนานแล้วเนี่ย
อืมอืมเดี๋ยวลงไป
เงินอยู่ในลิ้นชักนะค่าอาหารห้าสิบบาทเหลือเท่าไหร่ก็เอามาทอนด้วย
นี่การสั่งให้พึ่งมื้อเดียวเองเหรอ สงสัยต้องไปหาหมอแล้วแหละ ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว เอาไปหาหมอก่อนละกัน
เงินหายไปไหนหมดวะ พึ่ง นี่คุณออกไปไหนมาเอาเงินไปด้วยใช่ไหม
เพิ่งไปหาหมอที่คลินิกมา
อะไรไปคลินิกมาแล้วเอาเงินไปด้วยใช่ไหมแล้วค่ายาเท่าไหร่ แล้วจะไปหาหมอทำไมเนี่ยทำไมไม่กินพารา
หมอบอกว่าเพิ่งเป็นไข้หวัดใหญ่อะแค่พารามันไม่พอ ที่จริงเขาให้แอดมิดด้วยนะ
ไข้หวัดใหญ่แล้วไปติดมาได้ไงไม่ได้ออกไปไหนไม่ใช่หรอ
พึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีใครอยากป่วยหรอกนะกัน แค่นี้ก็จะตายอยู่แล้ว
แล้วค่ายาเท่าไหร่เอาเงินไปอ่ะมีเงินทอนหรือเปล่า
นี่กันไม่คิดจะถามอาการพึ่งบ้างเหรอ มาถึงก็ถามถึงแต่เงินน่ะ
งานก็ไม่ได้ทำแต่มาใช้เงินหมดเป็นพันๆแบบเนี้ยไม่ไหวนะเว้ย
กัน นี่พึ่งเป็นเมียกันหรือเปล่า กันเห็นพึ่งเป็นตัวอะไรอ่ะ ทำไมไม่เคยแคร์ความรู้สึกกันเลย ขนาดพึ่งป่วยอ่ะ ก็ยังหาเรื่องด่า ยังหาเรื่องจับผิดไม่เว้นเลยนะ
ทุกวันเนี้ยผมดูแลคุณอ่ะมันก็มากพอแล้ว ถ้าชีวิตคุณไม่มีผมอ่ะมันก็ไร้ค่า จะบอกไว้ให้นะคุณอ่ะไม่ได้มีอะไรดีผมเมตตาแล้วคุณมาเลี้ยงไม่ให้ไปนอนข้างถนนอ่ะก็ดีแค่ไหนละ
แน่ใจเหรอ ว่าทุกวันเนี้ยที่พึ่งอยู่มันสุขสบาย สบายใจใครกันแน่ สบายใจกันนะสิ ที่ใช้พึ่งไม่เว้นแต่ละวันอะ
จะอะไรนักหนาวะงั้นไปเลยถ้าหาคนดูแลได้ดีกว่านี้ก็ไป
นี่การไล่พึ่งเหรอ
เอออวดดีนะยังไงคนอย่างคุณอ่ะก็ต้องสมซานกลับมา
ทำไมกันพูดแบบนี้อ่ะ
ผู้หญิงแบบเนี้ยไม่มีใครต้องการหรอกแล้วออกไปตัวเปล่าเลยนะเพราะตอนมาก็ไม่ได้มีอะไรมาเลย <laughs> ว่าแล้วว่าไม่กล้าไป
สวัสดีครับคุณท็อป ผมอยู่ที่ดินนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเข้ามาคุยราคากันได้เลย ครับ สวัสดีครับ คุณ คุณครับคุณ เป็นอะไรหรือเปล่า คุณ คุณครับ พึ่ง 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 ไม่สบายหรือเปล่า ทำไมวันนี้ตื่นสายล่ะ
พึ่งฝันค่ะ ฝันถึงวันแรกที่เราเจอกัน
โอ้โห ฝันไปไกลจังเลยนะ เออ วันนี้เป็นวันครบรอบสองปีที่เรารู้จักกันนี่
เวลาผ่านไปไวจังเลยเนาะ ไม่คิดว่าจะได้มาอยู่ตรงนี้
พอวันนี้จะไปที่นั่นด้วยหรือเปล่า ก็เลยฝันถึง
ก็อาจจะนะ แต่ช่างมันเถอะ มันผ่านมานานแล้ว ขอบคุณนะไอซ์ที่ดูแลพึ่งอย่างดี ที่ให้ชีวิตใหม่กับพึ่งอะ
ไอก็ต้องขอบคุณพึ่งเหมือนกันนะ ที่เข้ามาเป็นเรื่องที่ดีของไอ แล้ววันนี้จะไปช่วยไอดูไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปที่ร้าน
พึ่งอยากไปกับไอซ์ค่ะ
เออก็รอก่อนดิ เนี่ยเดี๋ยวขายบ้านได้เอาเงินไปให้ เออ นี่หมดเนื้อหมดตัวจนต้องขายบ้านเลยเหรอวะ พึ่ง กลับมาทำไมหายไปตั้งสองปีแล้วไม่ใช่หรอ
ได้ข่าวว่าจะขายบ้านไม่ใช่หรอ ฉันก็เลยแวะมาดูอะ
เออแล้วนี่มายุ่งอะไรด้วยวะแล้วได้ข่าวมาจากไหน
แล้วมันจริงไหมล่ะ
อ๋อที่กลับมาเพราะว่ารู้ว่าผมขายบ้านได้และจะมีเงินก็เลยจะกลับมาเกาะผมสินะ หนีไปมีผัวใหม่แล้วไปไม่รอดอ่ะก็เลยสมซานกลับมาสินะ
พูดอะไรหลงตัวเองจังเลยนะ ถ้าฉันจะกลับมา ฉันคงกลับมานานแล้วแหละ
พอรู้ว่ากันขายบ้านได้ก็เลยกลับมาไงผู้หญิงอย่างพึ่งอ่ะถ้าไม่มีผู้ชายให้เกาะก็อยู่ไม่ได้หรอก
มันขนาดนั้นเลยเหรอครับทำไมต้องว่าผู้หญิงแบบนี้ด้วย ผมไอ้นะครับ คนที่จะมาซื้อบ้านของคุณ
อ๋อครับคุณไอซ์เชิญครับอย่าไปสนใจนี่เลยนี่เมียเก่าผม เขารู้ว่าผมขายบ้านได้ก็เลยมารอรับเงินผู้หญิงแบบเนี้ยอย่าให้ค่าเลยครับ
หอครับ คุณคงเกลียดเขามากเลยสินะ ถึงกล้าว่าต่อหน้าคนอื่นแบบเนี้ย
ก็มันทิ้งผมไปมีชู้แต่วันเนี้ยจะกลับมาเรียกร้องทุเรศจริงๆผู้หญิงแบบเนี้ย
ไม่ใช่คุณหรอครับ ที่ไล่เขาออกจากบ้านทั้งๆที่เขาป่วย
คุณไอซ์พูดเรื่องอะไรอะครับหมายถึงอะไร
เนี่ยผัวฉัน
และผมก็ไม่ใช่ชู้นะครับ คุณเป็นคนไล่พึ่งออกจากบ้านเอง พูดแบบนี้ไม่อายปากหน่อยเหรอครับ
ที่ฉันมาวันเนี้ยเพราะว่าฉันอยากจะมาสมน้ำหน้าแกที่แกตกต่ำคิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่าแกหมดตัวเพราะเอาเงินไปลงทุนแล้วก็ขาดทุนอะ ไม่น่าเชื่อเนาะคนขี้งกแม้แต่เมียก็ไม่ให้จับเงินทอนแบบแกจะมาพลาดท่าหมดตัวแบบเนี้ย
เป็นไงบ้างพึ่ง ดูแลชอบไหม ถ้าชอบอ่ะไอจะได้ทำเรื่องซื้อเลย
เออคุณไอซ์ครับยังไงคุณก็ต้องซื้อบ้านหลังนี้นะครับถ้าไม่ซื้อผมตายแน่เลย พึ่งซื้อบ้านเถอะนะยังไงมันก็เป็นบ้านความทรงจำของเราอะ
ความทรงจำสกปรกอะเหรอฉันไม่อยากจำเลยสักนิด จำได้ไหมที่แกไล่ให้ฉันไปหาคนที่ดูแลให้ดีกว่าแกอะตอนนี้ฉันหาเจอแล้ว ไอ้คะเพิ่งไม่อยากได้บ้านหลังนี้แล้ว
ได้สิครับ เดี๋ยวผมยกเลิกกับนายหน้าให้
ไม่ได้นะครับอย่าทำแบบนี้เลย พึ่งการขอโทษนะให้กันกราบก็ได้กันขอร้อง
ต่อให้แกตายตรงหน้าฉันฉันก็ไม่สนใจหรอกก็เหมือนกับวันนั้นที่แกทิ้งให้ฉันตายไง ไปกันเถอะค่ะไอ้